ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระบัวรอบรุ่นแรกนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับ วัดทรายขาวนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับที่ท่านดำริสร้างขึ้นเองนะครับผมในปีสี่หนึ่งนะครับผม องค์นี้เนี่ยผมก็ได้ประกวดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับองค์นี้มีใบประกาศนะครับ เดี๋ยวผมหยิบใบประกาศให้ชมนะครับ นี่ก็เป็นงานโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับที่ผ่านมานะครับ พอดีอันนี้ใบประกาศก็มาแล้วนะครับผมก็เลยทำคลิปลงซะหน่อยนะครับผม ชมรมพระเครื่องนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ ขอมอบประกาศนียบัตรฉบับนี้ไว้ให้นะครับเพื่อแสดงว่านะครับพระบัวรอบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับทั่วไปนะครับ กรรมสิทธิ์ของจ่าโทเฮนรี่นะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ในงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชานะครับ พระเครื่องเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับ ในวันที่นะครับเจ็ด กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมนะครับ ชุนหวันโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับผม <coughs> ก็งานสามพรานนี้เป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ อันนี้เป็นงานกลางปีนะครับใบประกาศเขาจะใหญ่ นี่นะครับ บัวรอบองค์นี้นะครับสองเอ่อหนึ่ง ลำดับนะครับ เรียกรายรายการที่นี่นะครับหนึ่งศูนย์สองสองนะครับ แล้วก็รหัสประจำองค์พระนะครับ ตองสี่แล้วก็เจ็ดสองนะครับผม อันนี้ใบประกาศก็มาแล้วนะครับ ทำคลิปแบบสมบูรณ์แบบไปเลยนะครับ นี่เป็นใบประกาศกลางปีนะครับจะเป็นแผ่นใหญ่ นี่เขาก็มีการ ปั๊มตาอย่างนี้ด้วยนะครับนี่กันปลอม นะครับ ที่หนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ แท้นะครับและสวยด้วยสวยมากนะครับ บัวรอบตรงนี้สวยจริงนะครับผมที่หนึ่งนะครับ แล้วหมายเลขนี่แจ่มเลยนะครับ พระหนักประมาณสี่สิบกรัมนะครับเป็นเนื้อทองคำแท้นะครับ ยิงเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยนะครับเป็นทองคำเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม น้องๆสร้อยทองครับผมเพราะว่าพระเนี่ย ส่วนมากเนี่ยสูงสุดนี่ก็จะประมาณนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นพระหล่อนะครับ นี่ผมก็เขียนไว้นะครับว่าที่หนึ่งสามพานนะครับ กันยาปีหกแปด ระหว่างรอใบประกาศนะครับกันงงนะครับผม บัวรอบเนื้อทองคำเนี่ยนะครับของอาจารย์นองนะครับ ก็สร้างจำนวนนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ สร้างจำนวนเก้าสิบเก้าองค์ องค์นี้สวย จัดเลยนะครับ หนักประมาณสี่สิบกรัมนะครับผม พระเนี่ยถอดพิมพ์จาก บัวรอบรุ่นแรกวัดช้างให้ปีพศ สองห้าศูนย์แปดนะครับ มาสร้างเป็นรุ่นนี้นะครับ <coughs> ขนาดเนี่ยเท่ากับปีศูนย์แปดเป๊ะๆนะครับ เกือบเกือบสามบาทนะครับน้ำหนักนะครับผมเกือบเกือบสามบาทนะครับ ตอนนี้ทองบาทก็หกหมื่นฝ่านะครับ เป็นพระหล่อแล้วก็มีการตอกโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ย เขาจะมีคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้แล้วก็ลายเซ็นอาจารย์นองนะครับธรรมภูโตนะครับ แล้วก็มีโค้ดเถาะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการ รันหมายเลขนะครับเลขสิบหกนะครับองค์นี้ เขาเรียกว่าเลขโสรสนะครับก็เสริมสิริมงคลนะครับผม เลขโสรสนะครับ เนื้อทองเนี่ยสวยสุกมากนะครับ วีดเลยนะครับองค์นี้ ท่านใดหาบัวรอบทองคำอยู่นะครับ รุ่นนี้นี่จะใหญ่ฝ่าบัวรอบปีสามเก้านะครับ บัวรอบปีสามเก้าวัดช้างให้เล็กกว่านี้นะครับ อันนี้นี่แบบ ปุ๊บเลยนะครับ เทียบกับเตารีดปีสามเก้าพิมพ์ เอ เนื้อนาคนะครับ นี่ขนาดเขาจะใหญ่นะครับ กำลังแฝนเลยนะครับหล่อเฟี้ยวนะครับ หล่อจริงนะครับ นี่เป็นพระที่ผมรู้สึกว่าผม สุขใจนะครับที่ได้เช่ามานะครับเพราะว่าเนื้อทองคำปู่ทวดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ใฝ่ฝันนะครับต้องแต่เด็กๆเลยนะครับที่เล่นพระเนี่ยสตุ้งสตังเราก็ไม่ได้ค่อยมีนะครับเมื่อก่อน ได้แต่ดูในหนังสือนะครับอันนี้ก็ เล่นมายี่สิบปีนะครับก็ เรียกได้ว่าก็พอที่จะเข้าขั้นกับเขาบ้างนะครับถือว่ายังมาถูกทางนะครับ เล่นพระแท้เล่นพระสวยนะครับค่อยๆ พัฒนาตัวเองมาจนมีกำลังเช่าหานะครับ พระแบบนี้ได้ก็ ก็รู้สึกโอเคนะครับแต่ว่าไม่ได้ หยิ่งผยองนะครับใน เอ่อความสามารถคิดว่าตัวเองเก่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังคิดว่าตัวเองมาได้ถูกทางนะครับ พระรุ่นนี้นี่ บัวรอบนี่พิธีใหญ่นะครับ อาจารย์นองดำริสร้างขึ้นเองนะครับปลุกเสกที่วัดไทรขาวนะครับ มีหลักฐานการสร้างชัดเจนแล้วก็ประกวดมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับงานใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับงานสามพรานคนเยอะ คนส่งพระเยอะนะครับ มีมาตรฐานสูงนะครับผม ตรงนี้หมายเลขสิบหกด้วยเลขโสรสนะครับ ตรงนี้จมูกสวยมากนะครับ ผมถ่ายรูปสตูไว้แล้วด้วยนะครับ พระหล่อกระแสเขาจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เส้นหน้าผากลึกๆผมก็จับไปก็กลัวหล่นเหมือนกันครับ เดี๋ยวค่อยๆนะครับ ดูปากนะครับ ทองคำบางองค์ที่ผมเจอก็ไม่ได้สวยนะครับทองคำเนี่ยไม่ใช่จะสวยทุกองค์นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตาจมูกปากนะครับ ตรงนี้เฟี้ยวจริงนะครับ ใบหูนะครับ ข้างๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นพิมพ์ประกบนะครับ เราจะเห็นรอยประกบของพิมพ์ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ ตรงรอยประกบเนี่ย ถ้าไม่มีรอยประกบไม่ได้นะครับ นี่ฝั่งหนึ่งเดี๋ยวมาดูนะครับ องค์นี้ถ่ายรูปสตูแล้วนะครับ ถ้าแบบดูคลิปแล้วคิดว่าราคาตัวเองไหวนะครับ อยากจะดูรูปชัดๆอีกทีหนึ่งบอกได้นะครับ แต่อย่าก๊อปรูปผมไปโพสที่นู่นที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของผมนะครับ วีดเลยนะครับองค์นี้ บัวรอบทองคำเตารีดทองคำอันนี้ก็ สุดๆแล้วนะครับ เม็ดบัวนะครับ ทององค์นี้สุกมากๆนะครับ นี่แล้วเกือบทุกองค์นะครับนี่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับตรงบัวเม็ดเนี้ยเขาจะแหว่งแบบนี้นะครับเนื้อนวะก็เป็นนะครับไปดูได้นะครับ คือพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยตรงบัวเม็ดล่างตรงนี้นะครับ องค์นี้คือสมบูรณ์มากๆนะครับหัวเข่า พระนี่ต้องถูกพิมพ์ด้วยนะครับ หัวเข่านะครับ มือประสานแล้วมือตรงนี้เขาจะคอดหน่อยหนึ่งนี่นี่นี่ นี่พิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่หล่อไม่เต็มนะครับ เนื้อนวะเนื้อทองเนื้อทองเหลือง นะครับเนื้อทองคำ ต้องถูกพิมพ์แบบนี้นะครับ ไหปลาร้าชัดๆเส้นคอนะครับ ริ้วจีวรนะครับ สังฆาติ ริ้วจีวร ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยนะครับนี่ดูใครจะดูเป็นของฝันตัวเองนะครับองค์นี้จัดไปนะครับ สุดจริงสุดจ๋านะครับ อยากให้ส่องตัวจริงเลยนะครับองค์นี้สวยมากนะครับ มาที่ด้านหลังนะครับ บัวก่อนแล้วกันนะครับไล่ไล่ไล่ เนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์พระเขานะครับผมด้านหลัง ทองคำแท้นะครับยิงเปอร์เซ็นต์มาให้แล้วด้วยมีใบนะครับ มีใบยิงเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยนะครับ เนี่ยตรงด้านหลังตรงนี้นะครับเขาจะเป็น คล้ายๆกลมๆนะครับจุกๆตรงนี้เนี่ย เนี่ยพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับแล้วตรงเนี่ยตรงเศียรหลวงปู่ทวดตรงนี้เขาจะมีหลุมนิดๆด้วยนะครับ ผมก็ชี้ให้ดูในบัวรอบนวะหลายๆองค์นะครับที่ลงไปนะครับ คือเราต้องแม่นพิมพ์พระด้วยนะครับ ถ้าไม่มีจุดกลมๆตรงนี้ผมก็ไม่เอานะครับ นี่นะครับชัดเจน แล้วพระเนี่ยเขาหล่อเขาจะมีเนี่ยบางองค์เขาจะมีคราบนิดๆเนี่ยแบบนี้เขียวๆแบบเนี้ย เลขห้าห้าที่ผมปล่อยไปก่อนหน้านี้นะครับก็ มีแบบนี้นะครับผม คือพระผิวเดิมจะต้องมีนะครับเห็นไหมครับเป็นพระหล่อนะครับจะต้องมีนะครับ แต่บางองค์ก็ไม่มีได้นะครับ แต่นี้ดูง่ายเนี่ยจุดเขียวผมก็จะไม่เขี่ยออกนะครับเพราะมันไม่ได้กินทองนะครับ ทองเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ตรงเสียนตรงนี้เขาก็จะมีแบบ จิกๆเนี่ยตรงนี้นิดนึงนะครับเหมือนรอยจิกมาจากพิมพ์นะครับ ด้านบนนะครับ มีรอยนิดนึงนะครับ แต่เป็นมาจากพิมพ์นะครับตรงนี้มาเต็มจริงนะครับ อืมเสียวรุดมือมากนะครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดนะครับ โค้ดโสรสนะครับเลขสิบหก เอาไปเสริมบารมีนะครับ หมายเลขสิบหกโค้ดเถาะมหาพรหม แล้วก็โค้ดธรรมะครูโตนะครับ โค้ดคือโค้ดอาจารย์นองนั่นเองนะครับ วัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อทวด พระนี้เป็นพระลังใหญ่นะครับก็ ต้องซื้อดีกว่าคนอื่นนะครับถึงจะได้นะครับเพราะว่าเขาก็ส่งไปให้หลายคนนะครับ แต่ว่าเราซื้อดีสุดนะครับในช่วงที่เรามีตังค์พอดีพูดง่ายๆนะครับเราก็สู้ราคาสุดของก็เข้าเรานะครับ เท่านั้นจบนะครับ ให้ดูผิวให้ดูผิวนะครับอลามจิตนะครับผม งดงามนะครับ ค่าทองอย่างเดียวนี่ก็เกือบ สองแสนแล้วนะครับ แสนกว่านะครับ แป๊บนะครับรอผมแป๊บ เจอพอดีนะครับ นี่ที่ผมบอกว่าผมไปยิง เปอร์เซ็นต์มาแล้วด้วยนะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับหมายเลขสิบหกองค์ที่ไปยิงนะครับ นี่นะครับทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะให้ใบนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับถ้าได้เช่าซื้อหากันนะครับ มีส่วนผสมของ silver นะครับก็คือเงิน copper คือทองแดง zinc นะครับก็คือสังกะสี นะครับ silver คือเงินเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ copper เนี่ยครับทองแดง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ zinc มีปนมานิดเดียวนะครับศูนย์ฟ้าฝ่า ทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้มั่วนะครับวันนี้ นี่ยิงมาให้เลยนะครับค่ายิงเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ชัดเจนนะครับชัวร์แน่นอนนะครับไม่ใช่ว่ามามั่วเอ้ยทองหรือเปล่านะครับ ประกวดมาให้แล้วด้วยยิงเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยนะครับทุกอย่างแท้ พระแท้ทองคำแท้นะครับสวยด้วยนะครับ ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่ได้มโนไม่ได้เมคนะครับ กรรมการหลายคนนะครับ สี่ห้า คนก็ดูกันไปนะครับสายตรงนะครับพอดูกัน เราก็ ตรงนิดนึงนะครับตรงไม่มากนะครับไม่ได้เป็นกรรมการนะครับ เพราะว่าผมดูแท้แล้วคนอื่นเขาก็ดูแท้ด้วยก็แท้ทั่วไทยนะครับ ทองคำยิงแบบนี้ก็เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็เอ่อใครจะเอาไปยิงเองก็ได้นะครับยิงซ้ำก็ได้นะครับ เช่าไปจะเอาไปส่งประกวดต่อก็ได้นะครับแต่ผมของานใหญ่ๆนะครับงานเล็กๆผมกลัวนะครับงานท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้กรรมการดูเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าอย่างโรงเรียนนายร้อยสามพรานศูนย์ราชการพันทิพย์นะครับงานหัดใหญ่งานนครศรีธรรมราชนะครับงานระดับประเทศอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเอาไปส่งเลยนะครับ ไม่ต้องผมไม่กลัวเลยนะครับคือผมมั่นใจว่า เอ่องานใหญ่ๆกรรมการเยอะนะครับ คนดูเป็นนะครับ เขาถึงให้มาตัดสินนะครับ ก็องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมกรอบนะครับ ก็ทำคลิปไปก่อนนะครับไปเปื่อยเลยนะครับเพื่อให้พี่ๆได้ดู หลายๆนะครับมุมมองทั่วทั้งองค์นะครับ อนาคตผมอาจจะเลี่ยมของผมก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดราคาไปก่อนนะครับพร้อมใบประกาศที่หนึ่งสามพันนะครับเดือนกันยาในปีนี้นะครับผม นี่ชัดเจนนะครับ ก็สำหรับเลขโสรสองค์นี้นะครับหมายเลขสิบหกองค์นี้นะครับผมนั้นเปิดราคาไปที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจโทร ศูนย์เก้าแปดแปด นะครับ ห้าสี่หนึ่ง สามหกหก เชษนะครับรับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็นัดดูผาได้นะครับผมอยู่ศาลายาพุทธมณฑลนะครับเขตปริมณฑลอะไรอย่างนี้นะครับนัดดูนัดรับส่งกันได้นะครับ ก็เอ่อ ประกันทุกอย่างนะครับเท่าที่จะประกันได้นะครับ ไม่ได้มาขายแบบมั่วๆนะครับก็คือผมก็เล่นแบบมีคุณภาพนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า ต้องการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆด้วยนะครับ จะไม่มีเอาอะไรมั่วซั่วมาลงนะครับให้สบายใจได้นะครับณจุดๆนี้นะครับ ดูให้ชอบนะครับแล้วราคาให้ไหวนะครับแล้วโทรมาหาผมนะครับ เรื่องแท้เรื่องความสวยอะไรนี่คือทุกอย่างทำไว้ให้หมดแล้วนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หกเชษนะครับผม ก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่เอ่อ สำคัญที่สุดเลยนะครับก็ เอ่อ ขอบคุณนะครับอีกครั้งนะครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมาโดยตลอดนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เช่าพระไปนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง เอ่อขอนะครับอนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ